สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมสำหรับช่วงสาระยังมีอยู่นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับผมไปพรีวิวของเล่นใหม่ล่าสุดของทาง Sh Monsterarts นะครับผมที่จะได้รับการวางจำหน่ายเร็วนี้นะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้า Sh Monsterarts Gamera 2023 หรือว่าเจ้า Gamera Rebirth นั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีอยู่ในเพจ Facebook นะ iSac Wong นะครับผมหรือว่าเป็นเพจนะครับผมที่รีวิวของเล่นออกใหม่นะครับผมน่าจะเป็นเพจจากทางฮ่องกงนะครับผมเพราะว่าเพจนี้เนี่ยของเล่นไหนที่ออกใหม่มานะครับผมเพจนี้จะมารีวิวเป็นเพจแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับผมก็สามารถไปกดไลค์กดถูกใจได้ที่เพจนี้เลยนะครับผมนะไอแซควองตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับผมมาดูกันกับเจ้านี่เลยนะครับผมนะ Sh Monsterarts Gamera 2023 นะครับผมจากแอนิเมชัน Netflix นะครับ Rebirth Gamera ที่จะทำการฉายใน Netflix เร็วๆนี้นะครับผมในต้นเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับทุกคนแต่ว่าของเล่นจะออกมาก่อนนะครับทุกคนนะรู้สึกว่าจะวางจำหน่ายวันที่ 26 นะครับผมเดือนนี้เลยนะครับผมที่ญี่ปุ่นนะแต่ว่ารู้สึกว่าฮ่องกงตอนนี้เริ่มวางจำหน่ายแล้วนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าตัวงานจะเป็นยังไงแล้วก็ box art ของมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนไปดูดีกว่าครับผมและนี่นะครับทุกคนก็คือ box art นะครับผมของเจ้า Sh Monsterarts Gamera 2023 นะครับทุกคนโอ้โหก็จะเห็นได้ว่าตัวงานนะครับผมจะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต้องขออภัยที่ภาพมันซูมไปนิดหนึ่งด้วยนะครับทุกคนนะซึ่งก็ตรงภาพหน้าปกตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นภาพนะครับผมภาพโปรโมทเลยนั่นเองนะครับที่เป็นภาพเขาเรียกภาพโปสเตอร์ของมันนะครับผมมีรูปกาเมร่าตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นตราแบนไดนัมโกะนะครับผมแบนไดสีฟ้านะตรงนี้ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นทามาชินะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโลโก้หนังนะครับผมกาเมร่า Rebirth ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีเขียนชื่อนะครับตัวงานประมาณนี้ก็กล่องนะครับผมจะมาลักษณะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับผมธีมตามเขียวๆนะครับผมนะก็เข้ากับตัวงานเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับทุกคนนี่ก็จะมาตามสไตล์แบบนี้นะครับผมก็คือว่าจะมีเป็นพลาสติกใสๆเราสามารถมองเห็นข้างในตรงนี้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับผมแบ่งครึ่งกันนะก็คือซ้ายมือจะเห็นตัวงานแบบนี้นะแล้วก็ขวามือก็คือจะเป็นรูปภาพโปรโมทนะครับว่าตัวงานนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมนี่เห็นไหมก็จะมีเป็นการจัดท่าต่างๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดบินได้ด้วยนะครับแล้วก็มี part effect แถมมาตรงนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมตัวกล่องนี้ถือว่าสวยนะครับแล้วก็องค์ประกอบก็คือครบนะครับผมมีตา sh monsterarts ตรงนี้ด้วยประมาณนี้นะตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับผมแล้วก็นี่เลยครับผมแกะกล่องออกมานะครับผมนี่ถาดชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นตัวงานตรงนี้นะครับซ้ายมือนะแล้วก็จะมีเป็นเจ้าปีกนะครับผมน่าจะเป็นปีกเวลาเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดบินนั่นเองนะครับผมเปลี่ยนแขนของมันนะซึ่งก็ปีกนี่คือใหญ่มากเลยนะครับผมถ้าเทียบกับตัวเนี่ยคือปีกนี่เท่าตัวเลยนะครับผมโคตรใหญ่เลยนะ ประมาณนี้แล้วก็นี่คือจะเป็นชิ้นส่วนตรงตัวของมันนะครับที่สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันแล้วก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับเอฟเฟกต์บินเนาะแล้วก็ตรงนี้คืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นฐานรองใสๆมั้งแล้วก็จะมีเป็นฐานข้างหลังตรงนี้มาให้อีกนะครับผมนี่คือในส่วนของกล่องที่2นะครับผมน่าจะเหน็บมาข้างใต้กล่องแรกนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมตัวงานโอ้โห ตัวงานบอกเลยครับว่าเป็นเต่ายักษ์ที่โคตรจะบึกบึนเลยนะครับคือสวยมากเลยนะครับผมรายละเอียด detail ของตัวงานเนี่ยแล้วก็การลงสีนะครับผมที่จะมาในรูปแบบที่จะเป็นเขียวๆประมาณนี้นะครับทุกคนนะนี่คือด้านหลังนะครับผมเป็นตะปุ่มตะปุ่มเลยก็ว่าได้นะใหญ่มากนะครับผมนี่และนี่นะครับผมคือหน้าตาที่ชัดเจนของมันนะครับผมโอ้โหตาสวยมากเลยนะครับผมแล้วก็เขี้ยวตรงนี้นะครับผมเขี้ยวไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะแต่ว่าก็ดูสมส่วนดีนะครับก็สามารถอ้าปากปิดปากได้นั่นเองนะนี่ประมาณนี้นะครับผมโอ้โหสวยมากนะครับทุกคนนี่คือร่างกายของมันนะครับผมนี่คือเจ้ากาเมร่านะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวโคตรใหญ่เลยนะครับทุกคนเนี่ยตัวบึกบึนมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้ากาเมร่าตัวนี้นะก็ตัวงานตัวนี้นะครับผมถ้าผมลงคลิปไปแล้วก็น่าจะวางจำหน่ายที่เรียบร้อยนะครับผมใครที่อยากได้ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้เลยนะครับผมราคาก็อาจจะแอบแรงนิดนึงนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็อย่าไปลืมดูนะครับผมเจ้าซีรีส์ Netflix Animation ของ A Bird Gamera ตัวนี้นะครับที่จะวางจำหน่ายแล้วก็ฉายใน Netflix นะครับผมนะก็ไปดูกันได้นะครับทุกคนต้นเดือนหน้ารู้สึกวันที่7นะครับทุกคนนะโอเคทั้งนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนผมก็จะมาพรีวิวไว้เท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ